สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถามบอกว่าชาวราศีกรกฎหลายๆคนจะต้องมีการเดินทางไปนู่นมานี่ตามเทศกาลสงกรานต์ในเดือนเมษายนนี้ใช่หรือไม่ก็บอกว่ามีโอกาสมากพอสมควรหรือหลายๆคนนะครับที่กำลังมองจะมีการเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็อาจจะมีการเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาแต่ที่สำคัญนะครับที่จะฝากชาวราศีกรกฎก็คงเป็นในด้านสุขภาพส่วนตัวของคุณก็ดีหรือสุขภาพในเรื่องของบุพการีหรือญาติผู้ใหญ่ใดๆก็ดีอาจจะมีข่าวไม่ค่อยดีเข้ามาให้เดือดเนื้อรำคาญใจไปมองในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับดาว ดาวของการเงินของชาวราศีกรกฎถือว่ามีกำลังตลอดเดือนเมษายนนี้ฉะนั้นชาวราศีกรกฎใครที่รอข่าวดีในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินการช่วยเหลือจุนเจือหรือการ โบนงโบนัสหรือแม้แต่เงินเดือนจะขึ้นนะครับชาวราศีกรกฎก็มีสิ่งที่คาดหวังได้มากพอสมควรแต่ถ้าจะคาดหวังได้อย่างเด่นๆก็คงมองไปในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับองศาดาวนั้นถือว่ามีกำลังแก่ชะตาตนและก็มีดาวศุภเคราะห์ เข้ามาส่องแสงถึง ฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎใครที่มองในเรื่องเงินเรื่องทองก็ดูน่ารักน่าลุ้นนะครับพอมองไปในเรื่องของการงานใดๆของชาวราศีกรกฎต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะครับความโดดเด่นของในเรื่องของการงานนั้นจะโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับใครที่คาดหวังในเรื่องของตำแหน่งคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จคาดหวังในเรื่องของการค้าการขายนะครับของชาวราศีกรกฎก็คงต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนั้นดูน่าสนใจและดูน่ารักน่าลุ้นพอสมควรพอค้อยไปในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับดาวการงานของชาวราศีกรกฎก็จะอ่อนแรงลงพอสมควรแต่การอ่อนอ่อนแรงนั้นก็ยังทำองศาที่ดูน่าสนใจแก่ดวงชะตาฉะนั้นนะครับการส่องแสงถึงดาวศุภเคราะห์นั้นก็ทำให้ชาวราศีกรกฎในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีหรือความสำเร็จใดๆในเรื่องของการงานก็ยังพึงมีพึงได้แก่ชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายน และพอมองไปในเรื่องของความรักความใคร่นะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าชาวราศีกรกฎใครที่มีคนรักอยู่ใครที่มีชีวิตคู่อยู่ใครที่กำลังดูใจกันอยู่หรือใครที่มีครอบครัวอยู่ก็คงต้องหนักแน่นและมีความมั่นคงในด้านของอารมณ์เอาไว้ให้มากเพราะว่าชาวราศีกรกฎจะโดนก่อกวนจากดาวบาปเคราะห์ในด้านของอารมณ์ความคิดมากและมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันในชีวิตคู่และชีวิตครอบครัวได้ค่อนข้างสูง พอมองไปในเรื่องของคนโสดนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ยังมีกลิ่นไอทั้งดีและร้ายนะครับฉะนั้นชาวราศีกรกฎใครที่โสดอยู่กำลังมองหาคนที่ถูกอกถูกใจก็ใจเย็นๆใจล่มๆเอาไว้สักหน่อยพอมองไปในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีกรกฎนะครับก็คงเน้นหนักไปในช่วงงวดวันที่สิบหกเมษายนมากกว่างวดวันที่หนึ่งเมษายนฉะนั้นในช่วงของวันที่สิบหกเมษายนชาวราศีกรกฎน่ารักน่าลุ้นขอให้โชคดี